สวัสดีครับ จากร้าน British Cycle Square ผมช่างโอ วันนี้เราจะมาประกอบวิธีการเปลี่ยนชุดดุมเกียร์ Brompton G Line ที่ลูกค้านำมาเปลี่ยนกับทางร้านกันครับ วันนี้ลูกค้านำชุดเกียร์อะไหล่จากเดิม 8 สปีด เปลี่ยนเป็น 11 สปีด และเปลี่ยนใบจานหน้าเดิม 50 เปลี่ยนเป็น 44 มาดูขั้นตอนทำกันครับ ชุดเกียร์ 11 สปีด ชุดล้อดุมเกียร์ 11 สปีด และใบจานหน้าขนาด 44 จากนั้นเรานำรถขึ้นแท่นซ่อมตรวจเช็คเล็กๆน้อยๆให้ละเอียดก่อนทำการถอดเปลี่ยนอะไหล่ จากนั้นเราเริ่มถอดโซ่ ถอดล้อหลัง โดยใช้ประแจเบอร์ 15 ปลดสายเกียร์ออกจากดุม และถอดล้อออกจากตัวเฟรม จากนั้นมาถอดปลอกแฮนด์ชุดเบรกและชุดเกียร์ เราจะถอดชุดปลอกแฮนด์ชุดเบรกชุดเกียร์ฝั่งขวาฝั่งเดียว ทำการเปลี่ยนอะไหล่ชุดใหม่ เริ่มทำการถอดชุดเฟืองของดุมล้อเก่า ถอดตัวแหวนล็อกชุดเฟือง ให้สังเกตดูด้วยว่า ชุดดุมเกียร์จะมีรหัสและบอกจำนวนของเกียร์ติดที่ดุม ขั้นตอนนี้นำอะไหล่เดิมมาประกอบในดุมล้อใหม่ สีแดงจะเป็นสัญลักษณ์การประกอบเข้ากันกับชุดดึงสายเกียร์กับชุดดุมล้อให้ตรงกัน ขั้นตอนสุดท้ายของการประกอบชุดดุมล้อใส่ใบจานดิสเบรก ทำการใส่ล้อเข้ากับตัวเฟรม และเช็คขันน็อตใบจาน ใส่ชุดสายเกียร์เข้าที่เดิม ขั้นตอนตัดโซ่ เราเปลี่ยนใบจานให้เล็กลงจากขนาด 50 เป็นใบจาน 44 เราจึงตัดโซ่ออกไปจำนวน 5 ข้อ มาขั้นตอนสุดท้าย ทำการขันน็อตเช็คทั้งหมด และเช็คระบบเกียร์ทุกเกียร์ เป็นอันจบขั้นตอนของการเปลี่ยนอะไหล่ชุดเกียร์ดุม Brompton G Line แล้ว ครั้งหน้าเราจะพยายามนำเสนอคลิปดีๆมีประโยชน์เกี่ยวกับจักรยาน Brompton มาให้รับชมกันอีก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง